โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการฟาร์มแบบ juice map หรือวิธีที่ผมใช้ฟาร์มให้ได้วันละ100 DY นะครับต่อวัน ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับอย่างแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับก็คือทุกคนจะต้อง ปลด Atlas Passive ทั้งหมดให้ครบ 40 แต้มก่อนนะครับ แล้วก็รวมถึง Map Boss Passive ด้วยนะครับ 10 แต้ม ตามด้วย Map Passive Content ทั้ง3 Content นะครับ Ritual Delirium หรือว่า Breach นั่นเอง ส่วน Expedition เนี่ยผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วก็เลยจะไม่ได้ทำไว้นะครับ พอหลังจากที่เราเคลียร์ Passive ครบหมดแล้วให้เราอัพ ตามนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ซึ่ง แบบนี้ก็คือมันจะเพิ่ม Explicit Modifier ก็คือผลของ Waystone ก็คือ map เรานั่นเอง มันจะทำให้มอนโหดขึ้น ตีแรงขึ้นถึกขึ้น แต่ว่าเราก็จะ drop ดีขึ้นเหมือนกัน ซึ่งมันเอาไว้สำหรับฟาร์ม juice map โดยเฉพาะ แล้วก็เราจะอัพ node พวกนี้ด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เรา drop พวกแท็บเล็ตเยอะขึ้น เราก็เพิ่มผลของเอฟเฟกในแท็บเล็ตมากขึ้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้แท็บเล็ตพวกที่มันบวก quantity นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแท็บเล็ตหน้าตาประมาณนี้ 3 อย่าง เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตอนที่เราเจอใน tower นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โซนที่เราจะฟาร์มนะครับ ถามว่าเราจะ ต้องฟาร์ม map แบบไหนโซนไหนนะฮะ ซึ่งง่ายๆเลยนะครับที่ผมจะฟาร์มก็คือผมจะไปฟาร์มโซนที่เป็น Corrupt Nexus นะครับสีแดงๆแบบนี้ ให้เราหาจากโซนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ฟาร์มโซนนี้ให้เสร็จ พอหลังจากที่เราฟาร์ม map เนี้ยฟาร์ม map สีแดงนี้เสร็จแล้วอะ โซนใน map มันจะกลายเป็น map ที่เป็นคริสตัลสีขาวๆซึ่งหน้าตามันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู หน้าตามันจะประมาณนี้ มันจะเป็นคริสตัลสีขาวๆแล้วก็จะมีไอคอนอย่างนี้ขึ้นมา ก็คือมันถูกเหมือนมันถูกล้างมลทินแล้วก็จะเป็นสีขาวๆใช่ไหม ซึ่งไอเพชรสีขาวๆเนี่ยมันจะทำให้เรา drop currency บ่อยขึ้น แล้วยิ่งเราทำ map บวกกับ ใส่แท็บเล็ตที่เพิ่ม quantity ใน tower ทั้ง 3 อัน มันก็จะทำให้ drop currency ง่ายขึ้นกว่าเดิม drop บ่อยขึ้นกว่าเดิม แล้วอย่างต่อมาที่เราจะทำให้มัน drop มากกว่านั้นอีกก็คือเราจะไปหา tower ที่มันติดกัน ซึ่งเราก็จะหาอย่างน้อยสัก2 tower ขึ้นไป ซึ่งมันจะมี tower 1 tower 2หรือบางทีมันมี3 tower 4 tower อะไรก็มี ซึ่งเราก็อันนั้นก็แล้วแต่นะว่า ถ้าเราเจอเยอะเราก็ไปไล่เปิด tower ให้หมด ใส่แท็บเล็ตให้ครบ ใส่แท็บเล็ตที่บวก quantity นะแบบนี้ เราเน้นแค่ mod quantity อย่างเดียวนะ mod ข้างล่างอีก mod หนึ่งไม่ต้องสนเลย แนะนำว่าควรจะหา roll สัก 5%ขึ้นไปนะหรือตันได้ก็ยิ่งดีเลย 7%ใส่ 3 อันก็จะเป็น 21%ต่อ 1 เสา แล้วถ้าเรามีแบบ2เสาขึ้นไปก็จะเป็น 42%ซึ่งมันเยอะมากๆ มันจะทำให้เรา drop currency ง่ายขึ้นมากๆ ไอ้เปอร์เซ็นต์ quantity quantity ก็คือปริมาณการ drop คู่กับ rarity ที่เราทำใน map แบบนี้แม้มันจะมีเขียน mod ข้างบนว่าเนี่ย item rarity กี่เปอร์เซ็นต์ หรือมี rare monster กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเราต้องการ rare monster กับ item rarity คู่กันให้มันได้เยอะที่สุด ยิ่งเยอะยิ่งดี แล้วก็ถามว่าเราจะต้องทำ map แบบไหนนะ ผมจะทำ map ให้ดู เราก็หา map สีขาวมาอันนึงอะไรก็ได้ แต่แนะนำว่าควรเป็น tier 15 เราไม่ควรฟาร์ม tier ต่ำกว่านี้ เพราะเราต้องการให้มัน drop สูงสุด พอเรา map สีขาวมาหนึ่งอัน เราก็ยัด Alchemy เข้าไป แบบนี้มันก็จะได้เป็น4 mod อย่างต่อมา เราก็จะใช้ Preserve i v e r t a b e เนี่ย มันจะทำให้ map เรามี mod Abyssal ได้1 mod เราก็กดยัดเข้าไปเลยนะปุ๊บ อันนี้เราได้ Prefix ซึ่งฝั่ง Prefix เนี่ยมันจะเป็น mod ที่เกี่ยวกับหลุม Abyssal มันจะมี mod ที่บอกว่าเพิ่มหลุม Abyssal มากขึ้น เพิ่มแพ็กมอน Abyss มากขึ้น หรือว่าทำให้มอนเก่งขึ้นตามหลุมที่เราเคลียร์ไป หรือว่าการันตีเจอหลุมบอสอะไรพวกเนี้ย ซึ่งอันดีๆส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเพิ่มจำนวนหลุม หรือว่าทำให้ map นั้นกลายเป็น map Abyssal ทั้ง map ไปเลยนั้นยิ่งดีเลย แถมสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะ ถ้าสมมติเราได้ mod ที่เขียนว่าoverrun by abyss อะไรพวกเนี้ยเอาไปขายได้ แต่ว่าผมจะเรียกเอามาเอาไว้ลงเองมากกว่า เพราะว่ามอนมันเยอะ โอเคครับ อย่างต่อมาก็คือเราก็จะยัด Exalt เข้าไป ให้เต็มนะ6 mod เลย หรือเราจะยัดทีหลังก็ได้ฮะ Exalt ยังไงก็ได้ ไอ Preserve Vertabear เนี่ยสามารถยัดทีหลังได้เหมือนกัน ต่อให้เรายัดเต็ม6 mod ไปแล้วก็สามารถยัดซ้ำได้นะ โดยมันจะสุ่มลบ mod ไป1 mod ประมาณนี้ พอหลังจากที่เรายัดเสร็จเดี๋ยวเราไปที่หลุม Well of Soul กันเลย พอเรามาที่ Way of Soul นะฮะ เราก็ทำเหมือนที่เรา craft item เลย แค่นี้จะเป็น Waystone แทน เสร็จแล้วก็กดเลือก mod ซึ่งมันจะมี mod หลายแบบมาก จากอันเนี้ยมันมี3 mod ซึ่งผมชอบเป็น Increase Monster ก็คือเพิ่มมอนมากขึ้น 99% เราก็เลือกมา แล้วมันก็จะมีอีกหลาย mod นะที่ส่งผลกับ Rarity ของเราอย่างเช่น mod Abyss ใน Suffix นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมว่าเนี่ย อันนี้มันเป็น Suffix มันมี mod นี่ไม่มี mod ที่เพิ่ม Rarity นะ เราก็เลือก mod อะไรมาก็ได้ ใน Suffix แนะนำว่าอย่าเลือก mod นี้นะ mod ที่ผมชี้อยู่ก็คือเราจะไม่สามารถทำ damage ได้ 3 วินาที ซึ่งมันจะทำให้ลง map ลำบากมากขึ้นมากๆ ใช้เวลานานขึ้น ไม่ควรเลือก mod นี้ แล้วก็อีก mod นึงจะเป็น skill speed ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill ความเร็วในการโจมตีเราจะลดลง 3% อันนั้นห้ามเลือก จะมี2 mod นี้นะที่ห้ามเลือก ส่วน mod อื่นๆเลือกได้หมดเลย และ mod ที่ดีที่สุดของ Suffix ก็จะเป็น Mark for Death เพราะว่ามันได้ Rarity เยอะมากๆ ถ้าเจอก็ควรเลือกไว้ โอเคครับ ส่วน Prefix จะมีอีก Prefix เนี่ย mod อันนี้เป็น mod ที่ดีที่สุดแล้วของฝั่ง Prefix ซึ่งมันจะทำให้ map มันจะกลายเป็น Abyss ทั้ง map เลย เหมือนที่เราเจอที่เป็นไอคอนเขียวๆใน map map มันจะกลายเป็นแบบนั้น เหมือนกับ mod นี้ทันที เราก็เลือกวันนี้มาเลยไม่ต้องลังเลเพราะ mod เนี่ยดีที่สุดละ มอนมันจะเยอะมากปึ๊บเราเลือกมาเสร็จ อย่างต่อมาที่เราต้องทำก็คือ กลับไปที่ Hideout แล้วเราก็จะยัด Delirium นะ Delirium เราจะใช้เป็นสีเหลือง ที่ชื่อว่า Paranoid ยัดไปเลยทั้ง 3 อันไอ้ซึ่งไอ้ Paranoid เนี่ยมันจะเพิ่ม rare monster มากขึ้น เป็นแพ็คมอน rare นะมอนเหลืองอะเราก็กดใส่แบบนี้ 3 อัน เราก็เอา Waystone ใส่เข้าไป กด Instill เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้แล้ว1 map ซึ่งเราก็จะทำแบบเนี้ยทำไว้เยอะเราค่อยลงทีเดียว อย่างต่อมา ถ้าสมมุติว่าเรา roll map แล้วเราเจอ map ที่มัน rarity น้อยมากๆ อย่าง map นี้ rarity มันน้อย แต่ว่า rare monster มันเยอะ ซึ่งเราจะทำยังไงได้บ้างให้ rarity มันเพิ่มขึ้น เราก็จะต้องใช้ Omen อันใหม่ ที่ชื่อว่า Omen of Chaotic Rarity ซึ่งพอเรากดคลิกขวาใช้ปุ๊บ ให้เราใช้ Chaos Orb กดใส่เข้าไปใน map ทีเนี้ย mod Magic Monster มันจะหายไป มันจะหายไปแลกกับไอเทม Rarity แทน เห็นไหม Rarity มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 110%ซึ่งมันเยอะมาก แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำให้ทำทุก map นะ ให้ทำเฉพาะ map ที่ Rarity มันต่ำกว่าสัก50%หรือ 40%อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันควรทำเพราะว่ามันทำให้ Rarity ได้เยอะขึ้น แต่ว่ามันค่อนข้างแพงนะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีงบเยอะก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เราก็ลงไปทั้งแบบนั้นแหละ ประมาณนี้นะ วิธีการทำ map ต่อไปเรามาดูกันที่แท็บเล็ต แท็บเล็ตเราจะใช้แบบนี้เลยนะ 3 อย่าง อันที่บังคับเลยที่ต้องมีก็คือ Irradiate ซึ่งไอ้ Irradiate เนี่ยมันจะทำให้ map เราบวก1 level มันจะเป็นไอคอนนี้สีเหลืองๆ เห็นไหม เขาเรียกว่า Irradiate ส่วนอันต่อมาจะเป็น Breach เพราะว่า Breach มันได้มอนเยอะมากๆ มันก็เลยคุ้มที่สุดที่เราจะยัดแท็บเล็ตนี้ ส่วน Ritual เราก็เอาไว้หาพวก Omen แพงๆ ก็ไปลง Ritual ได้ หรือถ้าใครไม่มีแท็บเล็ต Breach หรือว่า Ritual อะไรพวกเนี้ยเราก็หาเป็นพวกแท็บเล็ต Delirium แทนหรือว่า Expedition แทนก็ได้ หรือจะเป็น map แท็บเล็ตที่เป็นบอสแบบนี้ก็ได้ ขอแค่มี mod Increase Quantity of Item เห็นไหม mod ด้านล่าง mod เนี่ยที่ผมชี้อยู่ ขอแค่มี mod เนี้ยพอละ เราก็ยัดเข้าไปใน tower ซึ่ง tower เราควรจะหาอย่างน้อยสัก2 tower ติดกันเพื่อที่ให้มัน stack กัน เห็นไหมถ้าเรามาไปชี้ที่ tower มันจะเป็นวงรอบๆออกมาว่าเนี่ย ถ้าเรายัดแท็บเล็ตแล้วเนี่ย มันจะระยะถึงประมาณไหน ซึ่งมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเรามาไปชี้ map ในโซนนี้ทั้งหมดก็จะได้ผลของแท็บเล็ตที่เรายัดไปทันที แล้วซึ่งถ้ามันมาแบบ tower ติดกัน มันก็จะยิ่งดีมากๆ ทำให้เราได้เปอร์เซ็นต์คุณภาพเยอะมากๆ ก็มันก็มีประมาณนี้แหละ วิธีการฟาร์มนะไม่ยาก หลักๆเราแค่วิ่ง map ธรรมดาไปก่อน จนเจอโซนสีแดง มันก็จะเป็นแสงอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเคลียร์ map นี้ โดยการใส่ map ที่มี mod 4 mod เพื่อเคลียร์ mod เนี้ยให้เพื่อเคลียร์ map เนี้ย แล้วมันก็จะกลายเป็นโซนสีขาว ที่มีคริสตัลแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปเคลียร์ tower ต่อ ยัดแท็บเล็ตเข้าไป เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ลง map ที่เป็นลูกคริสตัลให้หมดทุกอันเลยนะ พอลง map ที่เป็นลูกคริสตัลเสร็จปุ๊บ เราก็ไปหาโซนแดงๆต่อไปทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย ซึ่งมันได้ currency ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเราก่อนเราจะลง map ที่เป็นคริสตัลเราก็ดูได้ว่าmap ไหนมันมี rarity มี rare monster เยอะ เราก็เลือก map หน่อย แล้วก็เอาไปลง มันจะได้คุ้มๆ เพราะว่าโซนแดงๆมันก็ใช้เวลาหาอยู่ มันไม่ได้เจอ มันต้องใช้เวลาวิ่ง map อะไม่ได้แป๊บเดียวเจอ เพราะงั้นถ้าจะลงก็ควรทำให้คุ้มไปเลย เนี่ยนะฮะ อย่างที่ผมทำนี่ก็มีแบบบางรอบก็จะมี tower 1เสา2เสา3เสาติดกันอะไรก็ว่าไป อันนี้คือได้เยอะมาก หรืออีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึง map ได้ไวขึ้น แบบสมมติ map มันอยู่ห่างกันมากแล้วไปอีกฟากหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้แท็บเล็ตที่เป็น unique เราพิมพ์ไปว่า Paradise แบบนี้ไม่ใช่ Paradise Grand Project แท็บเล็ตนี้ ซึ่งไอ้แท็บเล็ตเนี่ยพอเรายัดเข้าไปใน tower ปุ๊บ map ในระยะของ tower ทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถเข้า map ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้อง ไปตาม map ที่มันมีเส้นปะ เราสามารถลงได้ทุก map เลยในระยะนั้น ลงข้ามได้หมดเลย สมมติ เราอยากลงแบบนี้เราก็ลงได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาปลด map ใกล้เคียง เราไม่ต้องมาปลด map ก่อนหน้า เราก็สามารถลงได้ มันเหมาะกับตอนที่เราอยาก หา position tower สวยๆ อะไรเงี้ย เราก็จะใช้ ถ้าเกิดมันตรงนี้มันไม่มีอะไรดีเลย เราก็ใช้ Grand Project เพื่อข้ามไปที่อื่นต่อ เราจะรีบหาโซนที่มันมี tower เยอะๆ เพื่อที่จะได้stack แท็บเล็ต นั่นแหละประมาณนี้ คิดง่ายๆเลยก็คือ ยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ ยิ่ง tower เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะมันจะสามารถ stack กันได้ มาก ๆ แบบว่าเปอร์เซ็นต์คุณภาพมันจะเยอะมาก หาที่มันติดกันนะอย่าอยู่ห่างกันเกิน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ผลของแท็บเล็ต พยายามมาเมาส์ไปชี้ดูครับว่าวงมันอยู่ประมาณไหน ถ้าวงมันอยู่ในโซนแดงแบบซ้อนกันเยอะๆแนะนำว่า โซนหนึ่งเนี่ยควรจะ หาแท็บเล็ตที่เป็น ที่ชื่อว่า Vision of Paradise ซึ่งไอ้แท็บเล็ตเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถลง map ซ้ำได้รอบหนึ่ง โดยที่พอเราลงเสร็จแล้วอ่ะเครื่องหมาย irradiate หรือที่มันบวก1เลเวลของ map มันจะหายไป แลกกับเราลงซ้ำได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันคุ้มตอนที่เราเจอ tower เยอะ เราควรทำแบบนี้ทุกครั้ง อย่างน้อย3 tower อะไรเงี้ยคุ้ม ก็ยัดไปเลย ไอ้แท็บเล็ตส้มอันนี้นะ สามารถใช้ได้ หรือถ้าเราเจอพวก map boss ที่มัน drop gem ไอ้ Raketa Flow ที่มันแพงๆเราก็ทำได้นะ ซื้อไอ้แท็บเล็ตนี้มา ยัดให้มันโดนให้ map boss มันโดน irradiate ปุ๊บ เราก็สามารถลง map boss นั้นได้สองรอบ เท่ากับว่าเราจะมีสิทธิ์ลุ้นไอ้ gem เนี่ยสองรอบทันที ทำได้เหมือนกันแต่ว่าแท็บเล็ตค่อนข้างแพง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ดูราคาตอนนี้เนี่ยประมาณ2 DY 3 DY เลยเพราะงั้น ต้องคิดดีๆ ถ้าจะยัด ส่วนใหญ่ผมจะยัดกับพวกที่มัน tower เยอะมากกว่า ไม่ค่อยยัดกับบอสนะเพราะว่ามันแพง นะครับ ง่ายๆ ก็จะมีประมาณนี้ฮะ จำไว้โซนแดง Corrupt Nexus อย่างเดียว แล้วก็เคลียร์ tower ยัดแท็บเล็ตจบแค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน แล้วก็ ใครที่อยากฟาร์มแบบนี้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าคือเราต้องบิวเราต้องโหด ต้องถึกต้องแรง เพราะว่ามอนมันถึกมากแล้วก็ตีแรงมากเหมือนกัน ถ้าเราเคลียร์ช้าเราก็โดนมอนตีตายก่อน มันค่อนข้างไม่คุ้มนะ ถ้าเราตายเราก็ลงใหม่ไม่ได้ เพราะมันมีสูตร mortal ก็ฝากไว้เท่านี้ และนี่ก็คือผลจากการที่ผมฟาร์ม juice map มาตั้งแต่ช่วงเริ่มลีกแรกๆนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลย เป็น currency ที่นับเฉพาะตอนที่เราเก็บ ตอน drop เท่านั้น ไม่รวมกับที่เราขายของ craft ของได้อะไรอันนี้ไม่เกี่ยว สามารถดูตัวตรงนี้ได้เลยว่าเป็นตัวการันตีว่าผมฟาร์มได้เยอะจริง ได้เยอะแค่ไหนอะไรประมาณนี้ ก็มีเท่านี้ครับ ที่อยากจะบอกไว้ เดี๋ยวแถมอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่เพิ่งจบเนื้อเรื่องมา ถามว่าจบเนื้อเรื่องแล้วควรทำอะไร เราก็มาที่ map ใช่ไหม เราก็แนะนำว่าให้รีบหาโซนที่เป็น Corrupt Nexus เนี่ยแหละ เพราะว่าหลังจากที่เราเคลียร์โซนสีแดงปุ๊บอะ มันจะได้ครั้งละ5 point แบบนี้นะมันจะได้ครั้งละ5 point ซึ่งเราจะเคลียร์ไอโซนแดงๆเนี่ยทั้งหมด5โซน6โซน มันจะได้ทั้งหมด30 point และอีก10 point ที่เหลือมันจะให้เราไปลง map unique ที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด5 map ซึ่งมันจะได้ map ละ2 point เราก็หา map unique มันจะเป็นไอคอนสีส้มๆ หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเขาเรียก map unique มันจะเป็นไอคอนอย่างนี้ map ไหนก็ได้นะที่ไม่ซ้ำกัน เราลงให้หมด5 map พอหลังจากที่เราเคลียร์ได้รับ passive ครบ40แล้ว เราก็มาเคลียร์ตรงนี้ต่อ map boss passive สามารถมาเอาเมาส์ไปชี้ได้ มันจะมีบอกว่า ให้เราทำอะไรถึงจะปลด passive พวกนี้ มาเริ่มที่อันแรกนะ ก็คือมันจะให้เรา ลง map boss ที่มีเลเวล79 ขึ้นไป ซึ่งไอ้ map boss ที่ว่ามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ จะเป็นรูปบอสเห็นไหม map เนี่ยนะมันจะเป็นหน้าตาแบบบอสอย่างนี้ รูปเหมือนหัวกะโหลกเนี่ยเขาเรียกว่า map boss ซึ่งเราจะต้องลงเลเวล79 ขึ้นไป เลเวล79 ก็คือ map 75 ที่มี6 mod ก็คือ6 mod ก็คือมันตันแล้วแหละ แล้วเราก็เอาไปลงใน map ที่เป็นรูปบอสเมื่อกี้ เราจะได้2 point เสร็จแล้วเราก็ไปทำมันต่อมา มันก็จะให้เราลง map boss ที่ area level 80 ขึ้นไป ซึ่ง 80 ก็คือ จะมีรูปเครื่องหมาย irradiate แบบนี้ เราจะได้เพื่อ 80 พอดี คู่กับ map boss ด้วยนะ ถึงจะปลด อันนี้ก็จะได้อีก2 point เสร็จแล้วอันต่อมาอันที่ 3 มันบอกว่าให้เราไป anomaly map ซึ่ง anomaly map มันก็คือ map ที่เป็นบอสอันใหม่ เช่นพวก นี้เดี๋ยวผมจะให้ดู Deadly Boss หาก่อนนะ มันจะเป็น อยู่ไหนหมดวะเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า Daily Boss ซึ่งมันจะเป็นหัวกะโหลกสีแดง ให้เราไปเคลียร์พวกนี้ หนึ่งรอบก็ได้อีก2 point แล้วก็ หลังจากที่เราเคลียร์ Anomaly เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราไป เคลียร์ map Citadel ที่มี6 mod นะ ย้ำว่าต้องเป็น6 mod ทุกอันแล้วที่ทำมา6 mod ก็คือยัด Exalt ให้เต็ม6 mod แล้วก็ไปลง Citadel ก็คือ อันนี้มันจะเป็นเรืองแสงขึ้นมา เดี๋ยวผมหา Citadel ก่อน Citadel เดี๋ยวจะ Citadel มันจะเรืองแสงขึ้นมาถ้าเราเจอ ซึ่งมันจะมี3แบบ เราลงแบบไหนก็ได้นะ Citadel ได้หมดทุกสี ลงแค่ครั้งเดียวก็ได้อีก2 point เนี่ยอันนี้ก็คือ Citadel แต่ผมปลดไปแล้วเห็นไหม Iron Citadel ลงอันไหนก็ได้1อัน เสร็จหลังจากนั้นเราจะได้เป็น8 point ส่วน2 point สุดท้ายให้เรามาลง Boss Arbiter ซึ่งไอ้ Boss Arbiter มันจะต้องใช้ Fragment Fragment 3อันนี้นะ อันนี้เป็นระดับง่ายสุดระดับธรรมดา ส่วนอันสีแดงเป็น Uber ซึ่งเราไม่ลงอยู่แล้ว เราจะลงเอาแค่ Passive Point เฉยๆ ก็มาซื้อไปเลยก็ได้3ส่วน พอเราซื้อมาเสร็จปุ๊บ ไปที่รูปของกะโหลกสีแดง แล้วเราก็เข้าวาร์ปไปตรงนี้แล้วก็ยัด Fragment ทั้งหมด3อัน แล้วก็ตีบอสให้ผ่าน คราวนี้เราก็จะได้ Passive ครบทั้ง10 point รวมถึง Atlas Passive ธรรมดาอีก40 point อย่างต่อมาที่เราต้องทำก็คือ นี่เราต้องเคลียร์พวก Content Passive พวกนี้ด้วย Delirium Breach แล้วก็ Ritual ควรทำให้ครบนะ เพราะว่าเรายังไงเราไหนๆก็จะฟาร์มแล้ว เราควรทำให้หมด มันจะได้คุ้มๆ ส่วน Atlas ว่าอัพแบบไหนเดี๋ยวลองไปดูในลิงก์เดี๋ยวผมจะทำแปะลิงก์ไว้ให้ครับ Atlas สำหรับเริ่มต้นหลังจากจบในเรื่อง แล้วก็ End Game ประมาณนี้